อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ได้นำกองผ้าป่าสามัคคีรวม 2.3 ล้านถวายให้กับพระพยอมกัลยาโณเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วผ้าป่าสามัคคีปลดล็อกแผ่นดินวัดสวนแก้วนะคะไว้ใช้เกี่ยวกับเรื่องโฉนดที่ดินถุงกล้วยแขกนะคะพร้อมให้วัดสวนแก้วนำเงินนี้ไปใช้ช่วยเหลือสังคมต่อไป พระพยอมปลื้มปิดตำนานโฉนดถุงกล้วยแขกหลังพิพาทยาวนานกว่า 20 ปีเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ที่วัดสวนแก้วตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ พระพยอมกัลยาโณ เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว พร้อมด้วยนายอนันต์ชัย ชัยเดช ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม และดร.ประยุทธ์ประเทศเสนา รองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ร่วมแถลงปิดตำนานที่ดินแปลงที่รู้จักกันในนามที่ดินกล้วยแขก พร้อมประกาศเปิดผ้าป่าปลดล็อกแผ่นดิน เพื่อระดมทุน 1.9 ล้านบาท จ่ายค่าเสียหายตามคำสั่งศาลโดยพระพยอมซื้อที่ดินแปลงนี้ขนาด 1 ไร่ 1 งาน 55 ตารางวาในราคา 10 ล้านบาทตั้งแต่ปี 2547 แต่ในปี 2563 มีบุคคลอ้างว่าเป็นเจ้าของสิทธิที่ดินตัวจริง โดยอ้างว่าที่ดินนี้เป็นที่ดินปรปักษ์ซึ่งนางวันธนาได้ครอบครองไว้และขายต่อให้วัดสวนแก้ว ข้อพิพาทเกิดขึ้นเมื่อผู้ที่อ้างสิทธิ์ได้ทำการล้อมรั้วกั้นไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าใช้งานพื้นที่ดังกล่าวจนเกิดการฟ้องร้องในศาลและทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นที่ดินพิพาท นายอนันต์ชัยเปิดเผยว่าตนได้รับเรื่องร้องเรียนจากพระพยอมตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม 2565 ให้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาที่ดินกล้วยแขกหลังผ่านการต่อสู้คดีมาเกือบ 20 ปีโดยพึ่งกระบวนการศาลแต่ยังไม่สามารถหาทางออกได้จึงต้องหันมาใช้การไกล่เกลี่ยแทน จึงได้ทำการตรวจสอบประวัติโฉนดที่ดินอย่างละเอียดและในวันที่ 19 ตุลาคม 2567 ได้เดินทางไปสอบถามปัญหากับพระพยอมโดยตรงและทำการประนีประนอมกันนะคะทางวัดสวนแก้วต้องจ่ายค่าเสียหายจำนวน 1.9 ล้านบาทโดยสามารถผ่อนชำระได้ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดข้อพิพาทที่ดินกล้วยแขกที่ยืดเยื้อกันมานานนะคะทางวัดสวนแก้วนะคะจะทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินดังกล่าวในเร็วๆนี้เพื่อแสดงการปิดตำนานที่ดินแปลงนี้อย่างถาวรซึ่งพระพยอมชี้แจงว่าพื้นที่เดิมของวัดสวนแก้วเป็นเพียงวัดร้างมีที่ดินแค่3ไร่เมื่อเข้ามาดูแลจึงได้พยายามซื้อที่ดินเพิ่มที่ดินในครอบครองกว่า300ไร่นะคะใช้สำหรับปลูกสวนและทำประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆ อย่างไรก็ตามยืนยันว่าโฉนดที่ดินแปลงนี้มีความสำคัญเนื่องจากเป็นที่ดินที่เคยเป็นของอาจารย์พระผู้มีพระคุณ ทั้งนี้ยังได้ซื้อที่ดินอย่างถูกต้องตามกฎหมายและบริสุทธิ์ใจในการถือครองมาตลอด แต่เมื่อเกิดข้อพิพาทการฟ้องร้องในศาลทำให้ต้องคืนที่ดินแปลงนี้กลับไปสู่เจ้าของเดิม วันนี้รู้สึกยินดีและปลื้มใจที่ปัญหาพิพาททั้งหมดสามารถจบลงได้อย่างสันติ ในอดีตมีหลายท่านที่ต้องการบริจาคเงินจำนวนมากให้วัดแต่ก็ไม่เคยรับเงินบริจาคดังกล่าวจำนวนเงินผ้าป่าสามัคคีนะคะ ทางคนตื่นธรรมได้เปิดรับ บริจาคประมาณ 5-6 วันรวบรวมทุนมอบให้กับวัดสวนแก้ว ซึ่งอาจารย์เบียร์น้อมรับยินดีโดนด่าและทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ รวมถึงเงินทุกบาททุกสตางค์มอบให้วัดยืนยันพร้อมโชว์ statement ทุกใบ นอกจากนี้อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมยังได้บอกอีกว่านะคะวันที่ 6 ธันวาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกาจะนำเงินไปถวายหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุ และในปี 2568 นะคะ วางแผนจะสอนผ่านระบบซูมเข้าไปในเรือนจำและสถานพินิจอีกด้วยนะคะ นี่คือ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะคะ